เราอยู่กันที่นันทวันพระราม 9 ศรีนครินทร์บ้านเดี่ยว 3 ชั้น สไตล์โมเดิร์นมินิมอลลิสต์บนพื้นที่ส่วนกลางกว่า 6 ไร่ จาก Land and House ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะโบพาทุกคนมาดูบ้านสวยหรูหลังนี้ค่ะ นันทวันพระราม 9 ศรีนครินทร์ตั้งอยู่บนถนนกรุงเทพกรีฑาใกล้กับสนามกอล์ฟยูนิโก้นะคะ แล้วก็ใกล้กับสโมสรกรุงเทพกรีฑาและยังใกล้กับโรงเรียนนานาชาติ Wellington คอลเลจค่ะ ถือว่าทำเลนี้นะคะ เป็นทำเลกรุงเทพกรีฑาที่ว่าเป็นโซนยอดฮิตเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เนื้อที่ดินทั้งหมด 118 ตารางวาค่ะ ใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอย 433 ตารางเมตรค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 2 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องแม่บ้าน บ้านหลังนี้มี 1 ลิฟต์ส่วนตัวนะคะ แล้วก็สามารถจอดรถภายในบ้านได้ 4 คันค่ะ ในส่วนของหน้าบ้านนะคะ ก็จะหันหน้าทิศใต้ค่ะ เป็นทิศรับทรัพย์เลย ในส่วนของความปลอดภัยนะคะ ก็บ้านหลังนี้นะคะ มีทำประตูรั้วแบบเลื่อนไฟฟ้านะคะ มีสัญญาณกันขโมยนะคะ แล้วก็มีติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ถึง 6 จุดเลยค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ บ้านเดี่ยว 3 ชั้น นันทวันพระราม 9 ศรีนครินทร์บนทำเลกรุงเทพกรีฑานะคะ สามารถติดต่อสอบถามนัดดูได้นะคะ ขอบคุณค่ะ